อื้อหือกัดฮะ อยู่ฮะ อยู่ ไปแล้ว อยู่ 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 หืมยังไง กัดฮะ ผมว่าอยู่วะเนี่ยผมว่าอยู่วะเนี่ย ผมว่าอยู่วะเนี่ย อือหือมีไซส์ครับไม่ใหญ่ฮะเอ้ยไม่เล็กครับ โอ้โห ไปแล้วฮะ อยู่ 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 อือหือ ย้ำตั้งหลายไม้นะ อือหือหลุดไซส์เดิมครับผม เนี่ยครับผม ช่อนไซส์ปลาเค็มเลยครับเช้านี้เปิดหัวมาครับผม ย้ำไปตั้งหลายไม้ครับ เอาเรื่องอยู่ครับผมเช้านี้ โอเคครับผมตามตัวกันอีกครับ ผมเห็นมันจิบตรงนี้ฮะเห็นมันไล่กัดลูกปลาครับ เมื่อกี้นะฝั่งนู้นเขาได้ช่อนตัวเบลอเลยฮะ เมื่อกี้ เห็นมีอาการนะ เช้านี้ก็บรรยากาศก็ ช่วงเช้าเย็นๆหน่อยฮะ สายๆแดดน่าจะออกเยอะ นานานักตกปลาวันนี้ก็เยอะเอาเรื่องครับผม ตามตัวไปเรื่อยครับ เช้านี้เราก็เปิดหัวมาแล้วครับตัวหนึ่ง นาเคของเราก็มุ่งหน้าไปก่อนนะ มุ่งหน้าไปหมายข้างหน้าครับผม หมายเดิมที่มาจากคลิปที่แล้วน้ำมันลงไปเยอะเลยครับ ลงไปเยอะพอสมควรเลย ผมก็มา ซ้ำที่หมายเดิมก่อนนะ หมายที่ นาเคชี้จุดให้เราลงครับ โอ้เมื่อเช้า ได้เป็นตัวโคตรใหญ่เลยครับ นะ นักตกปลา ที่แรกผมนึกว่าชะโดชะโดครับช่อน อือกัดฮะ อยู่ฮะ อยู่ อยู่ฮะ อยู่ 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 อือหือ อยู่ฮะ มีไซส์ครับตัวนี้ อือหือ ฮันน่ะ เต็มคำครับตัวนี้ อ่า อืมเนี่ยครับ ไซส์สวยอยู่ครับผม เต็มคำครับ อือหือเมื่อกี้วิ่งออกมาชาร์จแล้วเมื่อกี้ สุดยอดครับ โอเคครับผมตามตัวอีกครับผม สุดยอดครับผมโอ้ตัวนี้วิ่งออกมาชาร์จเลยครับ วิ่งออกมากัดเลยตัวนี้แดดเปรี้ยงๆครับผมแดดประมาณ บ่ายโมงครับผมเที่ยงบ่ายโมงเนี่ยครับ แดดแรงมากเลยวันนี้ เดี๋ยวผมตามตัวกันอีกครับ วิ่งออกมาชาร์จเลย อากาศ มันขยับน้ำใส่นะ น่าจะตัวไม่ยังไง อยู่นะ โอ้ย ตัวเล็กตัวเล็กฮะ มัน มันกัดเมื่อกี้มันกัดปุ๊บผมเช็คสายนะ แล้วมันดึงแล้วมันดึงกระตุกตึ๊กไปอย่างนี้ ผมคิดว่ามันน่าจะคายครับ ผมคิดว่ามันน่าจะคายนะ น่าจะตัวไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ โอเคครับผมเอาใหม่ครับ เพราะว่า ตอนมันกัดตึ๊บผมกด free spool แล้วผมเช็คสายดูอะ มันตึงอยู่ กำลังจะวัดดูผมเช็คอีกทีก็ เหมือนมันตึกปล่อยไปอะนะ หรือเหยื่อเรามันตัวใหญ่เกินไป เดี๋ยวผมขอลองอีกสักไม้ครับ ใช่ครับตัวเล็กครับ เหยื่อเรามันตัวใหญ่เกินไปผมจะลองเปลี่ยนเหยื่อดู อาจจะปลาตัวเล็ก ก็เป็นได้ ผมจะเปลี่ยนตัวเล็กครับผมจะใช้เนี่ยครับ ตัวเล็กครับ โอเค ต่อครับต่อ นั่นไง กัดฮะ ผมว่าอยู่วะเนี่ย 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 อือหือมีไซส์ครับไม่ใหญ่ฮะเอ้ยไม่เล็กครับ โอ้โห ตัวใหญ่ๆกัดไม่โดนนะ อือหือ อือหือตัวใหญ่ๆไม่กัดนะกบยาง ผมใช้กบเมื่อกี้ผมใช้กบแม็กซิมัมของนาปูครับไม่กัดครับ เปลี่ยนเป็นเขียด ตะปาดครับผม เขียดจิกเขียดตะปาดของ น้าหน่องครับผมอือหือเข้าลึกเลยฮะ เข้าคอเลยส่งนาน เนี่ยครับเพราะว่าตัวใหญ่มันอาจจะระแวงครับผมความคิดส่วนตัวผมนะ มันอาจจะระแวงมันอาจจะแบบกัด แบบเหมือน ไม่ค่อย กัดแบบเต็มคำอย่างเงี้ยครับกัดระแวงระแวงเนี่ยพอตัวเล็กครับ โอ้มีไซส์อยู่นะตัวนี้ น่าจะประมาณ สามสี่ ขีดได้ครับ เนี่ยครับ ไซส์สวยเอาเรื่องอยู่ครับตัวนี้ เพราะว่าผมใช้กบเนี่ยครับกัดช่วงนี้เพราะว่าผมใช้ ผมใช้เป็น กบใหญ่ครับผมประมาณสี่เซนของนปุ Thailand Fishing ครับ กบ ไอ้แม็กซิมัมครับผมมันกัดแบบ กัดแบบไม่เต็มคำครับผมกัดตุ๊บอย่างเงี้ยครับระแวงครับผม กัดพอผมจะวัด มันปล่อยผมก็เลยเปลี่ยนเป็นตัวเล็กเนี่ยครับ พอตัวเล็กปลาไม่ค่อยระแวงครับ โอเคครับผมสุดยอดครับผมตามตัวอีกครับ มันมานมันมานนะผม วันนี้ก็จัดไปสามแต้มแล้วครับ แดดเปรี้ยงๆเลยครับวันนี้ แดดแรงครับผม ร้อนอบอ้าวด้วยครับ โอเคครับผมจัดไปครับ ไปแล้วมาแล้วไปแล้ว มาแล้ว อือหือ กัดนะ ไม่รู้ในกล้องจะเห็นตอนกัดหรือเปล่าเมื่อกี้ <laughs> วัดกระเด็นมาเลยครับเมื่อกี้ นี่แต่ไซส์เนี่ยไซส์ปลาเค็มครับ โอเคครับผม เพิ่มมาอีกหนึ่งแต้มครับ เมื่อกี้ มันกัดตรงผักตบพอดีมันกัดแล้ว ทีแรกอะมันกัดไม่โดนผมก็เลย ลดคันปุ๊บ ทีแรกผมผมก็คิดว่ามันจะอยู่แหละมันกัดอยู่แล้วที่ไหนได้มันกัดไม่โดนนะแล้วมันมาซ้ำครับผม เนี่ยครับตัวไม่โตครับ ไซส์ปลาเค็มครับผม โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอเคครับผม ก็โอเคครับผมสำหรับทริปนี้ก็เป็นที่น่าพึงพอใจครับผมทริปนี้ก็ถือว่ามันเอาเรื่องครับเวลาตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณห้าโมงหกโมงเย็นครับผมก็ได้เวลากลับบ้านแล้วครับ ผลประกอบการวันนี้ก็ได้มาสี่แต้มครับผมเป็นช่อนป๊อกเป็นไซส์ปลาเค็มหมดแล้วครับผม วันนี้หาปลาโคตรยากเลย แดดร้อนด้วยครับผมเป็นวันหยุดคนก็เยอะครับผม ถือว่ามันเอาเรื่องครับผม สำหรับคลิปนี้วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปแล้วครับผมยังไงก็ฝากนะนะเพื่อนๆช่วยเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าครับผมสวัสดีครับ